แม่จ๋ากำลังจะไปทำถูกพี่ณัชชาพี่ณัชชามีความผิดแล้วเอานมมากินทีหนึ่งสามกล่องตอนนี้ถึงก็กินไม่หมดถึงนี้บอกณัชชาว่าแม่มาหาไม้ก่อนถึงเดือดเลยที่ว่าเขาจะมีพฤติกรรมแบบไหนพูดอะไรมั่งอะมาเลยเลยณัชชาอยู่ไหน อยู่ไหนไม่ตาลกนั่นนมใครนมใครมานี่ ยกขึ้นมา
แม่ บาบานะ
อะไรนะ
บาบานะ
จะไม่ต้องทุบเบาๆอ่ะตัวเองกินนมอ่ะช่องกล้องแล้วหมดแต่ว่าโก
แม่ยายจุกนะ
ไม่ทุบไม่ได้เพราะว่าเมื่อวานน้อง
จุกบาบานะ
ทุบเบาแค่ไหน เอาไหนลองเลยที่ทุบเบาประมาณไหน อันนี้อ่ะไม่เจ็บอันนี้ไม่เจ็บครั้งที่แล้วก็เหมือนกันก่อนหน้านี้โก ตี20ที่ลดเหลือ10ที่ ถึงวันนี้เอาตาชิงไม้เพิ่มมะเพิ่มเอาไม้ขึ้นมาถึงกินนมไม่หมดเอามาทำโทษ ถึงก็กินแล้วก็ไม่เก็บ นั่นแหละกินที่หนึ่งช่องกล้องสามกล้องแล้วจะกินหมดเปลือกข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่า
อาหารทุกอย่างอย่าทานกินข้าวเป็นของมีค่า
เป็น ผู้คนอดอยาก
อดอยากมีมากนักแต่สงสารเป็นตาเด็กตาดำดำ
มาพี่ณัชชา
ตกบาบานะ
ถูกเบาๆได้ เม็ดสี่ที่นะกองละสองที่ถึงจะต่อไปกินเลือดลาวก็เพิ่มมาแล้วและจะซ่องเป็นสี โอเคไหม โอเค ทีหลังอย่ากินนมเลือดลาวนะคะโอเค
สามอันทั้งหมด
สี่ทีนะ หนึ่งทีแล้วอ้าว สองสองแล้ว กี่ทีละ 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 อย่างเลืออีกสองนี่ตีได้กลองหนึ่งเลย อีกสองทีอะพ่อโอเคไหมคะ หนึ่ง สองสองกองโอเค ครบแล้วซึ่งพี่ว่าพี่อยากกินอะไรนะ พี่บอกแม่ว่าพี่อยากกินอะไรนะ เอามือออกแม่จ๋าไม่เห็น ตอนที่จะกินเยลลี่พี่ณัชชาต้องกินนมไม่หมดหนึ่งกองนี้ก่อน โอเคไหม
มันจะไม่เจอนี่เร็วนะแม่
ได้ คืออันที่ไม่กินก็คือเก็บไว้กินโอเคไหมใส่ตู้เย็นไว้เราอย่าทุ่มของพี่อันพอกินแล้วถึงพี่ไม่ใส่ตู้เย็นมันก็บูดเพราะฉะนั้นดูดเสร็จแล้วกินเยลลี่ได้โอเคไหม
กินด้วยได้ไหม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะแม่จ๋าก่อนถึงฝากบอกพี่ๆว่าอย่าลืมมาได้นะ อย่าลืมมาได้นะ
ก็ต้องหมดจากนะ นะคะบ๊ายบาย
เธอแปลกันทุกคลิปของ <laughs>